อ่าเดี๋ยวไปเลย ถ่ายอยู่เนี่ย
เดี๋ยวโชว์นิ้วโป้งไอ้ของสองนี่ เออหนึ่ง
อ่าปรบมือนะครับ ไปเลย ปรบมือหน่อย ปรบมือให้กล้องหน่อยครับ
ธงเอาไปไปเร็วๆหน่อยธงเอาไม่ทันเขาแล้ว
เออเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องกันหน่อย
เหมือนเป็นกีฬาตัวเอง
มองกล้องครับมองกล้อง
มีหัวนมเฮ้ยมีการบีบหัวนมอีกนะ
<laughs>
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายลูกเจ๊เก่ง เดินเดินเดิน
การการแข่งขันและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องของทุกฝ่าย ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ทีในหมู่คณะ การแข่งขันกีฬา นันทนาการวิทยาลัยสร้างสุขผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบ่อพลอยในปีนี้ได้มีการจัดขึ้นเป็นปีแรกโดยมีกิจกรรมวันนี้ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้มีสุขภาพร่างกาย วิทยาลัยสร้างสุขผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบ่อพลอย ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แรง ดังนั้นขอให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมอย่างเต็มความสามารถไม่ว่าจะเป็น นักกีฬาหรือกองเชียร์จะต้องรู้จักความมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้จักให้อภัยและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า